ทำอะไรอ่ะ
แกงเขียวหวาน
อันนี้คือ
คั่วพริกแกง
คั่วกับอะไร
คั่วกะทิไงหัวกะทิมาคั่วให้มันแตกมัน
แล้วพ่อหั่นอะไร
หั่นพริกขี้หนู
แล้วทำไมต้องทาแป้งหน้าขาวขนาดนี้เนี่ย ทักทายแฟนคลับหน่อย พูดแค่นี้เหรอ
แล้วก็มาต้มในหม้อไง
แล้วทำไมไม่ต้มในหม้อทีเดียวไปเลย
ก็กระทะมันเลอะแล้วติดกระทะอย่างเงี้ยติด
อ๋อ
จะทำให้ไหม้
อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับ
ใช่
อ๋อ แกงเขียวหวานเขียวหวานอะไร
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กคือ ไก่ อุ้ย
กุ๊กกุ๊กกุ๊กแล้วมันจะเป็นห้องห้องเหรอ
เกี๊ยวกาดแต่เช้า อะไร อันนี้เสร็จแล้วรอต้ม
ใช่
ไหนเครื่องแกงมีอะไรมีกะทิ ไอ้น้ำเขียวๆเนี่ยอะไรอ่ะ ฮะ
ไหน
น้ำเขียวๆเนี่ย อันนี้อะไร เนี่ย งงอะไรเนี่ย
อ๋อน้ำไม่นี่ น้ำกะทิไอ้น้ำ เขาเรียกน้ำอะไรอ่ะ
ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด
พวกเครื่องปรุงน้ำไปปั่นอีกทีนึง
อ๋อค่ะตะไคร้ใบมะกรูดเอาไปปั่นแล้วเอาแต่น้ำมา
แล้วก็กระเทียม
ใช่
กระเทียมแล้วกากมันไปไหนอะ
กากทิ้งไปแล้ว
กากทิ้งไปแล้ว และอันนี้คือ เสร็จใส่กะทิลงไปก็เสร็จแล้วเหรอ
ยัง เสร็จหรือยังเสร็จแล้วก็ล้างกระทะแล้วก็ไปทอด ไปจ้อขึ้นมา
อุ้ยเมนูหนักเลยบ้านไหนเขาจะกินดุเดือดเหมือนบ้านนี้ไหมเช้าๆเนี่ย ขณะนี้เป็นเวลา8:30ใช้ไฟแรงเหรอ
ไฟแรงไฟปานกลางไฟปานกลาง
ใช้ไฟปานกลางเนี่ยแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆไม่ต้องใส่น้ำมันพืชลงไปใช่ไหม
ไม่ใช่เคี่ยวให้ เคี่ยวนานหน่อยให้มันแตก
อันนี้ใส่อะไร
เกลือ
แค่นี้เองเหรอ
แล้วก็ให้เคี่ยวไปก่อน
ใส่อะไรลงไปเมื่อกี้
ใส่เนื้อไก่ใส่เครื่องในไก่
อันนี้ถุงนี้คือ
เครื่องในไก่ แล้วก็ตามด้วยกะทิ
แค่นี้เองเหรอ
ใช่
นี่เขียวหวานไก่
ใส่มะเขือโป๊ะ
ทำไมหน้าตาต้องจริงจังขนาดนี้เลยเหรอ นี่คนคุมงานยืนอยู่ข้างหลัง
อร่อย
นี่คุมด้วยสายตา
เดี๋ยวปูไปเทน้ำจิ้มนะมันมีน้ำจิ้มมาสองแบบซีฟู้ดกับ บ๊วย
ขนาดนั้นจริงจังมาก แค่นี้เองเหรอ เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ใกล้ละ
ใช้ไฟแรงนิดนึง อันนี้อะไรเนี่ย
เลือดเลือดเลือด โลหิตไก่
โอ้ไปเอาที่กาชาดมาเหรอ
อร่อยมากเลย
ทำเองชมเอง มีงี้ด้วย นี่ใส่อะไรลงไปเนี่ย
น้ำตาลน้ำตาลเล็กน้อย น้ำตาลทรายเล็กน้อย
หอมไหม หอมไหม
หอมมาก ถ่ายนะถ่ายคนขายไอ้คนทำนะ
ใส่คนขาย
ต้องถ่ายไกลๆแล้วถ่ายใกล้ๆ
เต็มจอไปเลยสิ เต็มจอไปเลยแต่ตอนนู้นกำลังทำอะไรก็ไม่รู้
เป็นไงวะ
เดี๋ยวไปหานะ บ้านนู้นกำลังจะทอดหอยจ้อแหละ
ทำไมไม่หย่อนลงไปทีละลูกล่ะ
นี่พ่อครัวต้องให้แม่ครัวบอกโอ้ย นี่ อ่ะ จะได้กินยังเขียวหวานเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น แมวเค็มใช่ไหม
ไม่เอา เสร็จแล้วใช่ไหมใส่โหระพา
ขนมจีนเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ข้าวอุ่นยัง
ไม่ยังหาไม่เจอ
อยู่ตรงนี้ไง
ตั้งโต๊ะเลย อันนี้อะไรเนี่ย
กะทิกะทิกะทิ
อ๋อโรยหน้า
ใช่
ตั้งโต๊ะ
สวยไหมสวยไหม
ชัดๆอีกทีนี่เอาคาราพีออกนี่
ยังไงสวยไหม
ตาเขียว